สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ในรายการของเราในรอบนี้ ก็มาแล้ว นะ ก็เข้ามากันได้ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืม แชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
ที่ไหนนะ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ก็เปิดดูดวงกันทุกวัน ในช่อง YouTube เมื่อก่อนก็เปิดดูกันได้ ดูกันได้
ไม่ว่าไปได้
มาแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ คนดูดวงกันทุกวัน คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไป
นี่ไง มาแชร์แล้วมีคนมาแชร์แล้วมา แชร์แล้วก็พิมพ์เข้ามา เร็วแซ่
อ่ะเลยขั้นรายการที่อาจารย์โอ้โห
เร็ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปตอบหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะภายในสามวันนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา แนะนำอย่าถามสองพยางค์นะคะอย่างเช่น อ่ะบอกแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามใช่ไหมแชร์แล้วโอ้การงานอย่างนี้อย่าถามนะคะมีปัญหาเรื่องการงานอะไรถามมาได้เลยนะคะความรักโสดค่ะแชร์แล้วทียี่สิบสี่นะคะความรักโสด คุณทีแชร์แล้วยี่สิบสี่ความรักโสดค่ะ
ดูให้ สามวันนี้อาจมีคนมาติดต่อกับเรา นะ อืม
อืมเหมือนคุยสองคนหรือเปล่า
นะ
โสดแต่ว่าอาจจะมีคนให้เลือกเข้ามาถึงสองคนพร้อมกัน
อืม
คนล่าสุดเพิ่งเลิกคุยกับเราไปเขารู้สึกยังไงกับเราคะไฮ แชร์แล้วนะคะ
เขารู้สึกว่า
คนล่าสุดเพิ่งเลิกคุยกับเราไปเขารู้สึกยังไงกับเรา รู้สึกว่าเราเป็นคนเอาใจยากค่ะอารมณ์แปรปรวน เป็นคนมีเสน่ห์มากนะแต่ว่าเอาใจยากมากนะอารมณ์แปรปรวนอะไรก็แบบ คือแบบตามอารมณ์ไม่ทันนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแชร์แล้วค่ะมินยี่สิบแปดความรักโสด เดี๋ยวก่อนช่วงนี้จะมีคนเข้ามาคุยหรือคบแบบจริงจังบ้างไหมคะ
มีนะมีมี
มีคนคิด
สามวันนี้นะ
คิดถึงขั้นแต่งงานกับคุณนะอยากอยากจะเป็นแฟนอยากจะเป็นแบบคน
อืม
ที่แบบว่าจริงจังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะมีนะคะมี แชร์แล้วโอ๊ตจะเปลี่ยนงานเดือนนี้งานใหม่ เดี๋ยวก่อนนะ จะเปลี่ยนงานเดือนนี้งานใหม่จะดีกว่างานเก่าไหมครับ งานใหม่โห
สามวันนี้ไม่ดีครับเปลี่ยนสามวันนี้ไม่ดี นะ
คือเจอโอมองแล้วน่า น่าจะมีการอะไรแบบปุบปับฉับพลันอะไรในช่วงนี้
จะตอบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ สามวันนะเราดูแค่รายสามวัน
งานใหม่จะดีงานเก่าไหมไม่
เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ หกนาทีกว่า อ่ะ ใครที่
ใครอ่ะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด <coughs> ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับขันครูรับครอบครูรับถอนขันครูนะคะ
ตามนี้ครับ อ่ะมา
แชร์แล้วค่ะปุ้ยสาสิบห้าการงานค้าขายดีไหมคะ
มีคนมีความสามารถครับ
เหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จนะคะใช้ความสามารถตัวเองเต็มที่เลยนะ คุณลินค่ะยี่สิบสี่แชร์แล้วนะคะ คนที่เราแอบชอบอยู่ ถ้าเข้าไปทำความรู้จักกับเขา มีโอกาสได้ลองคุยดูใจกับเขาไหมคะ
ยังครับสามวันนี้
ไม่เขาเขาเย็นชามากเลยค่ะ
คุยไปก่อน
ไม่เขาเขาเย็นชามากเลย
รู้เนาะ ใช่แต่คุยไปก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปทำความรู้จักเขาจะเย็นชาเฉยเมยกับเรามากเลย อ่าอาจารย์โอบอกแค่นี้แหละ
อืม
สกะสไตล์การเรียน
เรียนหนักครับโหดเหี้ยมทารุณครับ
ขยันค่ะ ดูแล้วน่าน่าจะเป็นคนพยายามขยันทำงานเอ้ยใช่พยายามขยันเรียนขยันทำงานทำกันบ้านหนักมากเลยอะ สปายนะคะสองยี่สิบหกแม่โอ ใครวะแม่โอ ครับความรักช่วงนี้จะมีคนเดี๋ยวก่อนนะความรักช่วงนี้จะมีเข้ามาไหมครับ สองยี่สิบหก
มีมาจากโซเชียลครับ โดยอาจารย์โอ
มีเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนอะไร
มีมาจากโซเชียลโดยอาจารย์โอ
แม่โอค่ะเขาบอกงี้
ก็ใครล่ะ
ไม่รู้จักแม่โอไม่รู้จักแม่โอ
อาจารย์โอ อาจารย์โอผู้มาเป็นประธานนะ เอาเวลาก็ไล่เข้ามาแล้วตอนนี้ก็เก้านาทีเศษแล้ว
บุญ บุญเท่าไหร่แล้วไม่เรียกแม่โอ่งนะคะ แม่โอ่ง
กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นี่ผมเมื่อกี้เซตสั้นหมดอายุรอดมาได้นะ นะ เกือบไปแล้ว กดแชร์ออกไป เร็ว เร็วเซ่อืม โดยอาจารย์โอ
สงสัยพิมพ์ผิดครับโทษที่ครับ
นะเอาแล้วนะขอโทษที่แล้วนะ นะ เอานะไม่เป็นไรนะเอาละเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว
อืม
เร็วเซ่
ยื่นนิสัยแม่เอกมาด้วยใช่ไหมเนี่ยทีเนี่ย
เร็ว
รู้สึกว่าจะดูไม่ผิดนะคะใส่แม่เอกมาด้วย อ้าวแบงค์สามสิบสี่คนไกลที่คุยอยู่เขาจริงจังกับเราไหมครับ
ดี ดีมีเมตตามหานิยม
คุยกันไปได้อีกนานค่ะ
ดูดีมีเมตตามหานิยม อาจารย์โอก็มาแล้ว
นานนี่เราดูแค่สามวันนะ จานเขาไปไหน
<coughs> ขันคออย่าพึ่ง เร็ว เร็วเซ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ บอกให้เร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำบุญกันแล้ว อ้อ
อ๋อสามสิบแปดวันนี้จะมีโชคถูกหวยลาวไหมคะ
มีโอกาสถูกนะไพ่ว่ากันนะ
โอ้โห
ตัวไพ่ว่ากันนะ ตัวไพ่ว่างั้น กดแชร์ออกไปเซ่ นี่ฮะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไง เอามาคนละเก้าสิบเก้าดาวเร็ว เร็วสิคนละเก้าสิบเก้าดาว เร็ว
เราคงไม่มีใครรักเราขนาดนั้นหรอก
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดาวเพียงเท่านั้น
ถ้าเขารักเราเขาคงให้ดาวเราแล้วล่ะ
เอาละเวลาหมดละ นะเดี๋ยวไปแล้วนะ
เห็นไหมดาวดาวจะมาได้ไงเวลาหมดละ
อืม เอาเร็วคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดาว
ท็อปใส่แหวนป่ะ
ไม่ได้ใส่เลยมีคนถามอะไรเข้ามา ไหนถามว่าอะไร ไม่มีแชร์ด้วย
อืมงงงอยู่เดี๋ยวอ่านดูก่อน
ไม่ได้แชร์ด้วย
พรุ่งนี้ไปรับจ็อบจะเป็น จะหนักไหมคะ เข้าใจไหม
ไม่รู้
พรุ่งนี้ไปรับจ็อบใช่พรุ่งนี้ไปรับจ็อบจะเป็นจะหนักไหมคะ
ไม่มีผู้แชร์เลยตอบไม่ได้ ต้องมาเก้าสิบเก้าดาว
งงว่ะ นี่นี่ขอดาวไป นอกจากจะไม่แชร์ให้แล้วยังถามอีกนะถามถามแบบไม่แชร์ด้วยนะ อืม เราไม่เข้าใจด้วยนะเนี่ย เข้าใจไหมล่ะอาจารย์ครับลองอ่านดูดิอ่ะ อ่ะลองอ่านดู
ไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็ไม่แชร์ออกให้ก็จะไปตอบอะไรอ่ะไม่มีไม่มีคำตอบให้ เพราะฉะนั้นบอกแล้วคนละเก้าสิบเก้าดาว
อืม
เร็ว เร็วสิ ดู เอาละเวลาหมดแล้วนะเนี่ย หมดไปตั้งพักใหญ่แล้วเอาละเวลาก็หมดไปตั้งพักตั้งสามสี่นาทีแล้วนะเนี่ย เร็วสิ
ก็เขาไม่ถามกันแล้วอ่ะ
คนละเก้าสิบเก้าดาวไปละ